สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เอากุหลาบพวงสวยๆ สีหวานๆที่บ้านมาฝากนะคะ กุหลาบพวงก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกพร้อมๆกัน ออกเป็นพวงจึงมีชื่อเรียกว่ากุหลาบพวงนั่นเองล่ะค่ะ ก็เขาก็มีความแข็งแรงทนทานกว่ากุหลาบตัดดอกนะคะ ทนต่อความหนาวเย็น แล้วก็เขาก็จะเป็นพุ่มตั้งตรงสูงประมาณครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรเลยค่ะ ก็มีขนาดดอกเขานะคะ ก็เล็กนะคะ กลีบก็ซ้อนกันออกดอกดกนะคะ แต่ดอกไม่ใหญ่เหมือนกุหลาบตัดดอกทั่วไปนะคะ แล้วก็กุหลาบพวงเนี่ยก็จะมีครบทุกสีเลยค่ะ แล้วก็ออกดอกเป็นช่อทีละหลายๆดอกนะคะ โดยมากก็จะบานพร้อมๆกัน ออกดอกยาวนานนะคะ ก้านดอกก็อ่อน ดอกของเขาเนี่ยเวลาออกดอกนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นสีเข้ม แล้วก็ก็ค่อยๆอ่อนนะคะ วันนี้เราก็เลยเอากุหลาบพวงสวยๆมาฝากกันค่ะ